X gon' run them bands up.
ความรู้สึกครั้งนี้ ถึงมันจะพังไปหมดแล้วแต่ผมนั้นอาจไม่ดี ตัวเธอก็เลยไม่กลับมาตอนหน้าเธอทำเป็นดี I love you for me ตอนนี้ฉันรอเป็นปีตัวเธอก็ยังไม่กลับมาโลกทั้งใบมันสับสนเรื่องอดีตเคยคิดตามภาพในหัวมันกลับมา ใช้กระดาษที่ซับน้ำตา มือควงแขนเลยภาวนาว่าสักวันต้องมีน้ำตา ดาวทั้งหมดคือแสงนำพาให้ฉันคิดยังไงล่ะ เธอไปกับชายที่ไหนล่ะ แล้วทิ้งฉันไว้อยู่คนเดียว รู้ทั้งหมดคือเจ็บใจไม่น่าเอาใจไปเสี่ยงเลย ถ้ารู้วันตายอนิจจังแค่เรื่องความรักช่างแม่มันแค่เรื่องอดีต เราอย่าไปสนใจมันเลย แล้วฉันก็ไปตามเพลงก็รู้ว่าเธอไม่มีใจแล้วเงินที่กูนับ กูอาจต้องการให้มันเพิ่มอีก yeah อยู่ที่ใจที่พักเพราะคอยความรักตลอดเลย ไม่เคยมีเลยที่รักเหมือนความรักที่ต้องการความรู้สึกครั้งนี้ ถึงมันจะพังไปหมดแล้วแต่ผมนั้นอาจไม่ดี ตัวเธอก็เลยไม่กลับมาตอนหน้าเธอทำเป็นดี I love you for me ตอนนี้ฉันรอเป็นปี ตัวเธอ ก็ยังไม่กลับมา
X gon' run them bands up.
โลกทั้งใบมันสับสนเรื่องอดีตเคยคิดตามภาพในหัวมันกลับมา พูดอะไร เธอไม่เคยฟังหรือเปล่า เธอไม่เคยจำ เอาแต่โทษตัวเองว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วให้ฉันพูดยังไง ในเมื่อเธอไม่มีใจ แล้วให้ฉันอยู่คนเดียว ลึกๆฉันมันอ่อนแอร้องไห้อีกตามเคย ไม่มีคนกอด เพราะฉันไม่ใช่คนโปรดเธอ